เปลี่ยน จากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธนะครับ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธ เพราะว่าถ้าหากเราไม่เปลี่ยนมันก็จะทุกข์ นะครับ เหมือนรถที่มันติดลมนะครับ เราเร่งเครื่องมันก็จะ ฟรีอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ความทุกข์ก็เหมือนกันเหมือนการติดลมนะครับ ติดโคลน ติดบ่อไปไม่ได้นะครับ เหมือนเรือที่เกย หินโสโครกหรือว่าติด ดอนอยู่มันก็ไปไม่ได้ ถึงจะเร่งเครื่องเดินหน้าถอยหลังยังไงก็ไปไม่ได้ การที่เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนจากมีหนี้เป็นความหมดหนี้ เปลี่ยนจากความกังวลเป็นความหมดความกังวล เปลี่ยนจากความโทษเป็นความไม่มีโทษ เปลี่ยนจากความประมาทเป็นความไม่ประมาท เปลี่ยนจากความเสื่อมเป็นความไม่เสื่อม เปลี่ยนจากความกำหนัดไม่กำหนัด เปลี่ยนจากความขัดเคืองไม่ขัดเคือง เปลี่ยนจากความลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง เปลี่ยนจากความมัวเมาเป็นความไม่มัวเมา เราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึก นะครับ เหมือนอะไรที่มันเสีย เราก็เปลี่ยนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์กลไก รถบ้าน นะครับ เงินงานคนสัตว์สิ่งของ เราเปลี่ยนได้หมดนะครับ เปลี่ยนจากภาระเป็นไม่มีภาระ เปลี่ยนจากปัญหาไม่มีปัญหา เปลี่ยนจากภาระเป็นไม่มีภาระ เปลี่ยนจากหน้าที่ทุกอย่างเปลี่ยนไหม เปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนเงิน เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนใจ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความคิดความเห็น เปลี่ยนความรู้ความเข้าใจ นะครับ เปลี่ยนความเชื่อความต้องการ เปลี่ยนความฝัน เปลี่ยนความจริง เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนจุดหมาย เปลี่ยนนโยบาย ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด เปลี่ยนและดีนะครับ เปลี่ยนและดี เพราะว่าเราเปลี่ยนตั้งแต่เกิดมาแล้ว เปลี่ยนตั้งแต่อยู่ในท้อง นะครับ เปลี่ยนแขน เปลี่ยนขา เปลี่ยนหู เปลี่ยนตา เปลี่ยนจมูก เปลี่ยนปาก เปลี่ยนมือ เปลี่ยนเท้า เปลี่ยนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก เปลี่ยนตั้งแต่อยู่ในท้องเกิดขึ้นมาเป็นเด็กเล็ก นะแบบเบาะนะครับ เป็นเด็กโต เป็นหนุ่ม เป็นสาว เป็นเฒ่า เป็นแก่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเปลี่ยนไม่แน่นอน เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะเปลี่ยนของเก่าเป็นของใหม่ เปลี่ยนของไม่ดีเป็นของดี นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตอยู่เปลี่ยนลมหายใจ นะครับ เปลี่ยนลมหายใจ เปลี่ยนความรู้ความเห็นความเชื่อความต้องการ สรุปก็คือเราเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ ภาษาพระท่านเรียกว่าเปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธ นะครับ เป็นความสิ้นทุกข์หมดทุกข์ไร้ทุกข์ดับทุกข์ หายทุกข์นะครับ นั้นเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับเปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ก็เลยเปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธ ก็เลยหมดความกังวลหมดความเครียดหมดความเก็บกดนะครับเปลี่ยนหมดได้เปลี่ยนได้หมดเลย เปลี่ยนจากความเครียดเป็นความไม่เครียดจากความเก็บกดเป็นความไม่เก็บเก็บกด เปลี่ยนจากความกดดันเป็นความไม่กดดันนะครับเปลี่ยนได้หมด เปลี่ยนได้ทุกวันทุกเวลาทุกขณะนะครับเพราะว่าทุกข์มันเกิดขึ้นตลอดแล้วก็เปลี่ยนได้ตลอด มันลมหายใจเข้าออกแล้วก็เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนลมหายใจตลอดอยู่แล้วเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสภาวะ นะครับเปลี่ยนได้ตลอด ยิ่งภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วเปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนลมเปลี่ยนไฟเปลี่ยนอากาศ เปลี่ยนวิญญาณนะครับเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเวทนาเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนสังขารเปลี่ยนวิญญาณเปลี่ยนตาหูจมูกลิ้นกายใจ เปลี่ยนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ นะครับเปลี่ยนวิตกวิจัยวิจาร เปลี่ยนสัญญาเจตนาภาษามนสิการนะครับเปลี่ยนมโนธาตุมโนธรรม มโนสังขารมโนวิญญาณมโนปัสสะมโนสัญญาเจตนา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมดเปลี่ยนแปลงสังขารเปลี่ยนสังขารเปลี่ยนธรรม นะครับเปลี่ยนทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับต้องเปลี่ยน เราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราอยู่กับความไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะทุกข์หนักทุกข์มาก เหมือนมันตีบมันตัน นะครับเหมือนมันติดมันขัดมันข้องมันค้างมันคา นะครับเปลี่ยนมันจะได้โล่งปลอดโปร่ง นะครับเปลี่ยนตลอด เปลี่ยนเราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอยู่กับความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนทุกวันทุกคืนเปลี่ยนทุกเวลาทุกขณะ เปลี่ยนทุกเพศทุกวัยนะครับทุกชนชั้นวรรณะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธคือความดับทุกข์สิ้นทุกข์หมดทุกข์หายทุกข์ไม่เป็นทุกข์ไม่มีทุกข์ นะครับไม่เอาทุกข์ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นนิโรธนะครับภาษาพระภาษาเราเราก็เปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นั่นเอง คือเปลี่ยนได้ตลอดเปลี่ยนการยืนเดินนั่งนอนเปลี่ยนความคิดการพูดการทำเปลี่ยนอิริยาบถ นะครับเปลี่ยนตลอด เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นะครับเปลี่ยนทุกข์เป็นนิโรธ นะครับ ก็เปลี่ยนตลอดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนความชอบเปลี่ยนความถูกใจ นะครับเปลี่ยนการดูการฟังเปลี่ยนหนังเปลี่ยนละครเปลี่ยนเพลง นะครับเปลี่ยนไหนไม่เพราะก็ไม่ฟังไม่ต้องฟังอะไรที่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่นกลิ่นเหม็นก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นหอม เสียงไม่เพราะก็เปลี่ยนเป็นเสียงเพราะพฤติกรรมไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่ดี เปลี่ยนนิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณเปลี่ยนได้หมดครับ ทุกอย่างได้รับการเปลี่ยนแปลงหมดเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนวันเปลี่ยนคืน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจิตวิญญาณ นะครับเปลี่ยนได้หมด ให้เราเปลี่ยนตลอดนะครับจะได้ไม่จมไม่แช่ จะได้ไม่ต้องหมกมุ่นแต่เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆคนเดิมๆสัตว์เดิมๆวัตถุเดิมๆเปลี่ยนอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทุกวันนะครับ เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนฐานะความเป็นอยู่เป็นมาเป็นไป นะครับเปลี่ยนความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นะครับเปลี่ยน ความมัน ทุกข์ยากลำบากก็เปลี่ยนความไม่ทุกข์ยากลำบากอีกต่อไปนะครับเปลี่ยนเมื่อใจเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้เปลี่ยนเปลี่ยนความฝันเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนจุดหมายทุกอย่างก็เปลี่ยน ก็เพียงแต่ว่าเรามีความเห็นที่เปลี่ยน นะครับมีความ หลักๆก็คือต้องเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ก่อน เปลี่ยนความทุกข์ นะครับก็คือให้เราพ้นจากลมพ้นจากโคลนจากบ่อ พ้นจากอุปสรรค เมื่อเราเปลี่ยนเราก็หมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ นะครับหมดความทุกข์ยากลำบากหมดภาระปัญหาหมดหน้าที่ความรับผิดชอบ ครับเมื่อใจเราเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยน ฉะนั้นเราเปลี่ยนทั้งใจเปลี่ยนทั้งอารมณ์เปลี่ยนทั้งความรู้สึกความนึกคิดความเชื่อความต้องการความหวังความปรารถนา เปลี่ยนความเห็นความการเลี้ยงชีพเปลี่ยนงานเปลี่ยนเงิน นะครับเปลี่ยนภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนทุกวันนะครับเปลี่ยนเพื่อที่จะได้มันลุล่วง ราบรื่นเรียบร้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะได้เคลียร์ได้คลาย นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนตลอดนะครับหลักๆก็คือเปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นั่นแหละคือเปลี่ยนตัวเดียวทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมด นะครับ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ คือเปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธนิโรธแปลว่าความดับทุกข์ความไม่มีทุกข์ความไม่เป็นทุกข์ความไม่เกิดทุกข์ เปลี่ยนจากทุกข์ เป็นนิโรธนะครับให้เราทุกท่านทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับด้วยกันทุกท่านทุกคน เราต้องเปลี่ยนที่นอนที่นั่งที่ยืนที่เดินที่ไปที่มาที่อยู่ นะครับเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มเปลี่ยนยารักษาโรคนะครับอาหารมันเสียก็เปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มมันเสียก็เปลี่ยนที่อยู่มันเสียก็เปลี่ยน ยารักษาโรคมันเสียก็เปลี่ยนเปลี่ยนเงินเปลี่ยนทองเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนของ นะครับสร้อยแหวนเงินทองเปลี่ยนแปลงได้หมดให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนตลอด เปลี่ยนจากที่ไม่ดีให้มันดีเปลี่ยนที่มัน ไม่เหมาะไม่ควรก็เปลี่ยนให้เหมาะให้มันควรให้มันลงตัวให้มันเหมาะสมถูกต้องดีงาม เปลี่ยนได้เรื่อยๆเปลี่ยนได้ทุกวันทุกเวลาทุกขณะ เปลี่ยนรูปลักษณ์รูปแบบนะครับ เปลี่ยนรูปการเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนแผน นะครับทุกอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันผ่านผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเปลี่ยนแล้วมันสว่างไสว เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเปลี่ยนความเป็นอยู่เป็นมาเป็นไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนเรือเปลี่ยนเครื่องบิน เปลี่ยนเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนถุงเท้าเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนกางเกงในเปลี่ยนเสื้อนอกเสื้อใน เปลี่ยนผมทรงผมเสื้อผ้าหน้าตาเปลี่ยนตาเปลี่ยนหูเปลี่ยนจมูกเปลี่ยนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดกระดูกเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนได้หมด นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นั่นเอง เปลี่ยนจากสิ่งที่ร้ายเป็นดีเปลี่ยนจากสิ่งที่มันชำรุดทรุดโทรมเป็นความเข้มแข็ง นะครับเป็นความอ่อนแอเป็นความเข้มแข็ง เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนดี นะเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตลอด นะครับให้เราเปลี่ยนนะครับอย่าลืมเปลี่ยนนะอะไรที่มันทุกข์ก็เปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนเปลี่ยนไว้ก่อนเพราะถ้าเราไม่ทุกข์แล้วอะไรอะไรก็เปลี่ยนได้ง่ายเพราะถ้าเราทุกข์เปลี่ยนอะไรมันก็ยังทุกข์อยู่ถ้าเราเปลี่ยนจากความไม่ทุกข์ให้เป็นความทุกข์ ทุกเรื่องเลยนะครับเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องสักการะชื่อเสียงบริวารเรื่องทานศีลภาวนา เนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเปลี่ยนได้หมด ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะทานก็เปลี่ยนได้ศีลก็เปลี่ยนได้ สมาธิฌานญาณวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานเปลี่ยนได้หมดเลย เปลี่ยนได้ทั้งโลกิยธรรมเปลี่ยนได้ทั้งโลกุตตรธรรมเปลี่ยนทานเปลี่ยนศีลเปลี่ยนเนกขัมมะเปลี่ยนวิริยะเปลี่ยนขันติเปลี่ยนสัจจะเปลี่ยนอธิษฐานเปลี่ยนเมตตาเปลี่ยนอุเบกขา เปลี่ยนแล้วก็ ดีนะครับ เปลี่ยนที่มันเสื่อมมันโทรมมันทรุดมันเสียหายมันผุพังมันเน่าเปื่อยก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ดีเองนะครับเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนตลอดเหมือนเราเปลี่ยนลมหายใจเข้าออก เปลี่ยนสติเปลี่ยนสมาธิเปลี่ยนปัญญาเปลี่ยนศรัทธาเปลี่ยนความเพียรเปลี่ยนศิษย์เปลี่ยนอาจารย์เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนน้อง เปลี่ยนลูกเปลี่ยนหลาน เปลี่ยนเจ้านาย เปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยนมิตรเปลี่ยนศัตรูเปลี่ยนหมดเปลี่ยนเป็นความไม่ทุกข์นะเปลี่ยนจากความทุกข์อะไรที่มันทุกข์เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นนิโรธความดับทุกข์สิ้นทุกข์หมดทุกข์หายทุกข์ ไร้ทุกข์นะครับเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะเปลี่ยนได้เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนฉับพลันเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนทันใดนะเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับ แล้วเราก็จะหมดทุกข์เพราะ เรื่องราวเพราะความรักโลภโกรธหลงเพราะความเป็นหนี้เป็นโรคเป็นภัยเป็นเวรเป็นกรรมเป็นภาระเป็นปัญหาเปลี่ยนจากความทุจริตเป็นความไม่ทุจริตเปลี่ยนจากนิวรณ์เป็นความไม่มีนิวรณ์เปลี่ยนจากความหลงผิดเป็นความรู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูกคิดถูกพูดถูกทำถูก นะเปลี่ยนหมดถูกก็ยังต้องเปลี่ยนนะผิดก็ต้องเปลี่ยนของดีก็ต้องเปลี่ยนเป็นของดีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเสื้อผ้าที่ดีใส่แล้วก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างอุปโภคบริโภคข้าวของเครื่องใช้ที่ดีแล้วก็ต้องเปลี่ยน ไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรคงทน ไม่มีอะไรต้องทุกข์นะครับไม่มีใครต้องทุกข์ขอให้เราเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ก็ไม่ต้องทนทุกข์ไม่ต้องทรมานอยู่กับความทุกข์ไม่ต้องทุกข์ยากลำบากไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ทุกข์แสนสาหัส ไม่ต้องทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกข์มากทุกข์ใหญ่หลวงไม่ต้องเราเปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ไม่ว่าทุกข์จากอะไร ทุกข์จากภาระหนี้สินภาระการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ทุกข์จากการบริหารชีวิตบริหารงานบริหารคนบริหารเงิน นะครับบริหารทุกอย่างเปลี่ยนจากชีวิต ที่เป็นทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากทุกข์เป็นนิโรธ ให้ฉับพลันให้ทันทีให้ทันใด นะครับให้ทั่วถึงทุกท่านทุกคนนะครับ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ นะครับเปลี่ยนจากกรรมเป็นไม่มีกรรมเปลี่ยนจากกิเลสเป็นความไม่มีกิเลสเปลี่ยนจากวิบากเป็นความไม่มีวิบากเปลี่ยนจากภพชาติเป็นความไม่มีภพชาติ นะครับเปลี่ยนหมด เปลี่ยนจากโลกความมืดเป็นความสว่างเปลี่ยนจากความสว่างเป็นความนอกเหนือไป เปลี่ยนจากโลกเป็นเหนือโลกไป เป็นการการจมการหมกมุ่นกับโลกก็เปลี่ยนเป็นเหนือโลกไป นะครับ เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคน